ผมอะมีทองใช่ไหมทองอันสุดท้ายอะตอนที่ขายอะก่อนไป Ten Fight Ten ไม่กี่วันเนี่ยชีวิตผมแบบมันเป็นอะไรที่มันแย่ก็แย่แต่มีความสุขก็มีความสุขนะผมช่วงนั้นอะติดถ่ายกุ้ง <laughs> ผมอะไปบ่อกุ้ง แล้วก็แบบเอาเงินทั้งชีวิตอะไปซื้อกุ้งอะกุ้งก้ามกรามอะเพื่อไปปล่อยแม่น้ำเจ้าพระยากับปล่อยที่คลองประปา ปล่อยทุกวันอะจนจนไม่เหลือตังค์แล้วอะจนตอนนั้นมันเหลือทองอยู่แบบสิบบาทมั้งผมก็ขายทองอะจนทองอันสุดท้ายอะบาทนึงไปขายตอนกลางคืนอะเข้าร้านทองไปขาย เพื่อเอาเงินไปซื้อกุ้งอะไม่มีอะไรกินเลยนะพี่ตัวผมอะเอาเงินไปซื้อกุ้งแล้วก็ ปล่อยกุ้งไม่เหลือตังค์เลยนะชีวิตอะมันก็คงเป็นดวงเหมือนที่แบบเราช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยมันก็เลยกลับมาได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไปนั่งอยู่เขาก็พูดถึงกุ้งด้วยไงว่าแบบเฮ้ยสงสัยเนี่ยมันนั่งหน้าไม่สนุกเนี่ยมันมันอยากไปปล่อยกุ้งอยู่อะไรเงี้ยคนเลยตลกคนเลยอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบเรากลับมาแบบมีงานได้อะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆตอนนั้นชีวิตผมอะไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว ผมกินกุ้งนะผมกินกุ้ง แต่ผมมันไม่กินกุ้งแม่น้ำไม่กินกุ้งแม่น้ำแท้ๆตัวใหญ่ๆอาจจะเป็นความคิดที่ผิดก็ได้นะแต่เป็นความคิดที่ผมรู้มาอะไรเงี้ยคือว่ากุ้งแม่น้ำอ่ะไอ้ที่คนชอบไปไปผ่าหัวมันกินที่ว่าอุ้ยมันมันเยอะหลายคนไม่รู้ว่าอายุมันเยอะ บางตัวเนี่ยอายุเยอะกว่าพ่อแม่คุณอีกใช่ป่ะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสัตว์ที่มันอายุเยอะมากอ่ะผมไม่อยากกินมันอ่ะนึกออกไหมเพราะว่ามันอยู่มาห้าสิบปีกุ้งเนี่ยมันอายุหนึ่งร้อยปีนะพี่หลายคนไม่รู้นะกุ้งก้ามกรามอ่ะยิ่งแบบยิ่ง